ว้าวสวนแขวนของน้าเล็กฮะ จากไอเดียเก๋ๆนะเอาของเก่าที่เขาทิ้งแล้วเขาไม่ใช้แล้วนะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นไงฮะ ดูร่มรื่นดูสบายตาเลยฮะนะ นี่แหละ ไอเดียเก๋ๆของเรา ใช้สมองในการคิดในการ create ออกมา สวยงามตามที่เราชอบ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับหลังจาก จิบกาแฟแล้วนะสมองมันลื่นมันไหล ก็เลย จัดการนะกับ ไม้ของเราเนี่ยนะจัดทำสวนแขวนนะ แบบไอเดียเก๋ๆจากของที่เหลือใช้นะ อันนี้คือไม้ลังนะที่เขาทิ้งนะหลังจากที่เขาใช้ประโยชน์จากการ บรรจุ ของต่างๆนะเขาทิ้งอะไรก็เห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะ ก็เลยจัดการซะเอามาปลูกต้นไม้นะทำสวนแขวนนะ อาจจะยังไม่ได้สวยงามยังไม่ได้สมบูรณ์อะไรเพราะว่า ต้นไม้ก็เพิ่งชำใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามองไปถึงว่าถ้าเรามีไม้ที่สมบูรณ์มาสลับเปลี่ยน เวลาเราจัดสวนเนี่ย เราอย่าใช้ไม้แบบว่า ฝังตัวอยู่กับไม้นี่เลยเราต้องสามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนบรรยากาศได้ ก็เหมือนใช้ไม้ตัวนี้เป็นแค่ปลอกเป็นแค่กระถางธรรมดานะนอกนั้นก็จะเอาไม้มาสลับเปลี่ยนไป นะสวยๆงามๆนะการจัดสวนการทำมุมกาแฟนะมุมนั่งเล่น นะสามารถทำได้นะ ก็เป็นตัวอย่างจากน้าเล็กเดี๋ยวไปดูกันนะว่าน้าเล็กทำยังไง
นี่แหละฮะ คลิปก่อนน้าเล็กก็ทำอันเดียวอันล่างสุดนะ นี่ ก็ใส่พวกตระกูลเงินไหลมานะตระกูลออมก็ชอบร่มรำไรก็จะสวยงามนะฮะเห็นไหม มีความสดชื่นเลย ชั้นต่อมาก็จะ สูงก็จะมีพวก เอาเท่าที่เรามีนะที่เรามีอยากจะเอามาใส่ก็ว่ากันไปฮะนะ อันนี้พวก ผีเสื้อราตรีหรือปีกผีเสื้อ ตัวนี้น่าจะเป็น เศรษฐีเรือนนอกแคระนะ เศรษฐีเรือนกลางนะเศรษฐีเรือนกลาง เนี่ยตัวนี้เลี้ยงไว้ใส่กระถางนี่ต้นโอ้โหเห็นไหมฮะ ออกดอกออกช่อเพียบเลยเนี่ยอันนี้จะรับไม่ไหวจนหักเลย นี่ สวยงาม นี่ในกระปุกผสมผสานนะทั้งเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนกลาง นะเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็ ปีกผีเสื้อนะ อันนี้ก็ปลูกไปก่อนนะให้พอให้เห็นไอเดียให้เกิดไอเดียนะ เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปต่อยอดนะสามารถที่จะปลูกไม้ที่หลากหลายนะ ก็ ถ้าเราเบื่อชุดนี้เราก็ยกชุดใหม่มาใส่นะเราก็จะเลี้ยงเป็นกระถางเป็นกระถางแล้วเอามาใส่ อันไหนที่โทรมแล้วก็ออกไปอันไหนที่สดใสก็เอามาใส่นะก็ทำให้สวนของเรามีชีวิตชีวานะ ดูสวยงามเข้ากับบรรยากาศอันร่มรื่นนะ เหมาะที่จะมาเดินพักผ่อนหย่อนใจหรือว่า มาจิบกาแฟยามเช้า นี่แหละความสุขของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ไอเดียที่บอกไม้ใช้ไม้นี้แขวน ไม้นี้เป็นไม้ลัง ถ้าอยู่กลางแดดโอกาสที่จะ ชำรุดทรุดโทรมหรือพังก็เร็วนะ แต่ถ้าวางบนพื้น ปลวกก็กินง่าย นะเพราะฉะนั้น เรา มีวิธีที่จะทำให้มันยืดอายุการใช้งานก็คือเอามาแขวนในที่ร่มรำไร นะถ้าปลวกขึ้นเราก็สามารถที่จะมองเห็นได้ง่ายแล้วก็จะกำจัดได้ง่าย นะ แต่โดยส่วนใหญ่ปลวกก็จะไม่ค่อยขึ้นหรอกที่แขวนๆอย่างนี้นะ ยกเว้นที่เขาวางบนดินมี อะไรที่เขาสามารถที่จะจัดการได้ง่ายๆนะอันนี้ก็ถือลำบากสำหรับปลวกอยู่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นสวนแขวนแบบมีชีวิตชีวาของน้าเล็กนะ ทำจาก ไม้ที่เขาทิ้งแล้วนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ สรรหาไอเดียอยากจะจัดสวนแต่งสวน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ